และจอจราจรวันนี้ค่ะ เราจะไปดูอันตรายที่เกิดขึ้นจากการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อต้องโดยสารรถตู้สาธารณะกับพี่จอค่ะ
ใช่ครับคุณหมวยครับถือว่ายังน้อยอยู่มากนะครับมาดูข้อมูลครับ สวัสดีครับกิติพานุไตรกุลนะครับจอจราจรของท่านในเที่ยงวันทันเหตุการณ์มาแล้วนะครับ ที ดี ไอ ครับได้รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในอัตราการรัดเข็มขัดนิรภัยของผู้ใช้รถตู้สาธารณะนะครับในเขตเมืองยังถือว่าน้อยมากท่านผู้ชมดูนะครับกรุงเทพมหานครนั้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ในระหว่างจังหวัดนั้นอยู่แค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ถึงครึ่งนะครับและถ้าเราลองเจาะข้อมูลลงไปอีกนะครับบอกว่าถ้าหากว่าผู้บริการรถตู้นะครับจะมีการแจ้งเตือนให้รัดเข็มขัดไหมนะครับก็ถือว่ายังน้อยมากนะครับท่านผู้ชมดูนะครับการรัดเข็มขัดนิรภัยในรถตู้นะครับ มาเลยนะครับ การดูแลของผู้ผลิตรถตู้นะครับในการป้องกันการชนนะครับก็ยังถือว่า มีการการันตีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับรวมทั้งระบบของถุงลมนิรภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนั้นไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเรามาดู simulation นะครับนอกจากการเห็นแบบจริงๆอย่างนี้แล้วนะครับว่า simulation จะบอกอะไรเราบ้างนะครับดูนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือการรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับในรถตู้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าถ้ารัดนะครับทุกๆคนที่อยู่ในรถตู้นั้นจะถูกตรึงไว้กับที่นะครับแต่ว่าถ้าเราลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างการชนโดยรัดเข็มขัดกับไม่รัดเข็มขัดนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่าทางซ้ายมือนั้นไม่รัดนะครับทางขวามือนั้นคือรัดนะครับเมื่อเกิดการชนขึ้นนะครับในแรงกระแทกเดียวกันท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าศีรษะของคนที่นั่งแถวหลังนั้นกระแทกเบาะหน้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการกระเด็นกระดอนกันไปนะครับในขณะที่ทางขวามือนั้นยังถูกยึดรั้งอยู่นะครับเมื่อมีแรงกระแทกต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการไปกองกันนะครับในจุดใดจุดหนึ่งของรถนะครับในระหว่างการกระแทกนั้นนะครับซึ่งก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของการรัดเข็มขัดนิรภัยในรถตู้นะครับไม่ต้องเป็นเรื่องของคนขับรถที่ต้องมาบอกเรานะครับเราสามารถรู้เราได้เองนะครับว่าความปลอดภัยอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับทั้งสามท่านครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ